วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสดีๆนะคะ มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหาผิวหน้าของผู้หญิงเรานะคะ แพทย์หญิงหทัยวรรณ วัชรากรนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลยันฮีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าปัญหาที่คุณหมอเคยเจอเนี่ยเกี่ยวกับคนไข้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเนี่ยเป็นปัญหาในส่วนไหนมากที่สุดคะ
ปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวพรรณหมองคล้ำอันนี้เป็นปัญหาอันดับต้นๆที่กวนใจสาวๆเพราะว่านอกเหนือจากการที่เรามีใบหน้าหมองคล้ำแล้วก็มีฝ้ากระแล้วเนี่ยอาจจะไปลดความมั่นใจในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้สาเหตุแต่ละคนที่มีปัญหาสุขภาพผิวพรรณเนี่ย ก็จะหลากหลายสาเหตุนอกเหนือจากฮอร์โมนแล้วเนี่ยปัจจัยหลักๆเลยก็คือว่าแสงแดดโดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นสูงแล้วถ้าเราปกป้องผิวได้ไม่ดีพอนะคะแน่นอนนะคะปัญหาฝ้าบุกมาทันทีนะคะยิ่งคนที่โดนแดดจัดๆนานๆและบ่อยครั้งนะคะอันนี้ก็จะยิ่งกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินให้เข้มขึ้นเรื่อยๆเลยทำให้หน้าเราเนี่ยเริ่มเกิดฝ้านะคะ
แล้วแนวทางการรักษาอย่างเงี้ยคะเราควรที่จะมุ่งเน้นไปในทางไหนดี
เมื่อเราทราบสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้าแล้วอันดับแรกเราก็ต้องเลี่ยงสาเหตุก่อนเราพยายามหลีกเลี่ยงแสง UV ในช่วงเวลาดังกล่าวหรือว่าถ้ามีการต้องออกแดดนะคะเราก็จะต้องใช้ครีมกันแดดที่มีประสิทธิภาพนะคะหรือว่าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือเซรั่มที่มีส่วนผสมที่จะฟื้นฟูผิวและปกป้องผิวได้ดีพอสมควรนะคะ
โอเคค่ะแล้วอย่าง YANHEE PREMIUM SERUM ตัวนี้ช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างคะ
ตัว YANHEE PREMIUM SERUM สูตรนี้นะคะเราคิดค้นมาโดยตรงเลยสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำและผิวหมองคล้ำนะคะโดยส่วนผสมแต่ละตัวเนี่ยค่ะเป็นส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพนะคะในการทำให้เม็ดสีเมลานินเนี่ยจางลงนะคะเราก็จะมีส่วนผสมที่จะช่วยทำให้ผิวพรรณเราสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะใส่วิตามินตัวที่ทรงประสิทธิภาพมากๆในการซ่อมแซมและฟื้นฟูผิวและต้านการอักเสบของผิวหนังนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะผิวไม่แดดเราก็จะใส่ส่วนผสมที่ทำให้ผิวเราชุ่มชื่นขึ้นนะคะลดการไหม้แดดของผิวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะปัญหาของผิวพรรณเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหาในเรื่องของผิวหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำและมีการอักเสบของสิวโดยรวมแล้วค่ะในสูตรของเซรั่มตัวนี้ค่ะน่าจะตอบโจทย์
เท่าที่ฟังนี่คืออัดแน่นสารสกัดพรีเมียมเลยจริงๆ
อัดแน่นเลยค่ะ
เลิกเสี่ยงกับครีมท้องตลาดที่ overclaim ในเมื่อเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีกว่าได้อย่างมั่นใจ สามารถเสริมเกราะความแข็งแรงของผิวได้ด้วย YANHEE PREMIUM SERUM ขวดนี้ค่ะ